ถ้าร่วมกันก็จะเป็นเจ็ด
ว่าเจ็ดดิ ตีเป็นเจ็ดเจ็ดค่ะเจ็ด
เจ็ด
เจ็ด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 
เจ็ด
เพราะว่าให้พร้อมกัน
ค่ะ
ก็ต้องบวกเขา
อันนี้ลูกหลานฝึกพูดไง เขียนให้
โอ้ตัวนี้ไงตัวนี้ไง
นั่น
725 03นั่น
5 กับ 03นะครับ
สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ
มาแล้วมาแล้ว ปู่ย่าเนาะ
ปูกุดแห่
ปูกุดแฮ
ถามเบิ่งสิ ถ้าแม่นจะคือปูกุดแห่เฮา
36สัมผัสได้นะคะ
กูดีใจกูดีใจ โอ้ยดีใจกันให้เนาะปู่เนาะ
บ่ได้มาหาพ่อเป็นเดือนหรอกตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ หาแต่มา จ้ะ
โอ้สาธุสาธุ คนที่ลูก อ้าวปู่บ่โผดบ่พายบ่เนาะ
เตรียมสมุดปากกาไว้ให้ปูในอยเด้อ 7
7ปะ
2 5
เมื่อ 52
52
ถ้ารวมกัน
ว่าเจ็ดที่
7
เจ็ดเจ็ดค่ะเจ็ด
7
7
7 7
เพราะว่าให้พร้อมกัน ก็ต้องบวกเข้ากันนะจ๊ะตามหลัก
7
ตัวเนาะ
ปูเอ้ยลูกหลานแห่งเปลือก
แม่นอยู่ปูเน้นๆให้รถเด้อค่ะ
เป็น7แล้วเป็นหยังเนาะบาดนี้เนาะ
ปูล่างบ่จ้า เอาพี่น้อง
เป็นหยังเนาะ
เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง
7ล่าง
7มาล่าง
เจ็บหยังเนาะปูเอ้ยบาดนี้
7 2
72บ่ เอา บาดนี้ลูกหลานฝึกพูดไงเขียนให้ นั่น
725 03นั่น
3นะครับ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ปูอย่างล่ะนี่
ปูอย่างล่ะ
ไม่มีปูอย่างอีกว่ะ มึงทำเป็นมาถามกูเลยมึง
725 2ตัว 03
อยู่ในกล่องหมดเห็นบ่พี่น้อง
เออ เตรียมตัวรวยอีกเลย
เตรียมตัวรวยไว้สั่นค่ะ
เตรียมตัวรวยอีกแล้ว
เตรียมตัวรวยนะคะ
โง่บอกหลานหน่อยกลับมา เอองวดนี้แหละมึงให้รวยน้ำเขาเลยมันให้รวยน้ำเขาเลย
725
มาเลยนะปู ยังมาหาปู เดี๋ยวมาแล้วมึงเดี๋ยวมาแล้วแล้วมึงก็ รวยเฮงๆคือเขาแล้วมึง บอกหลานหน่อยก็
สาธุปูได้ค่ะ
72503เด้อครับพี่น้องที่ ร่วมแน่น
เอาเป็นปากกาใจหน่อยพี่น้องที่เห็นบ่เนาะ
จุกบ่ได้
725นะคะกับ 03สาธุสาธุ
วันที่เก่ามาใหม่เด้อสู่เด้อ
วันที่เก้ามาใหม่
เก่ามาใหม่
วันที่เก่ามาใหม่
มาเบิ่งอีหลานหน่อยกูสิล่ำให้
สาธุ
วันที่เก่ามาใหม่
มาเบิ่งอีหลาน้อยสิลำ
มาปูสิล่ำ
อีหลาน้อยก็ขึ้นห้อง
บวงสรวงอีหลาอาจจะได้มาอะไรก่อนจ้ะปู
มาแห้งมาเมื่อยเลย
ปูไป
แห้ง
ไปแล้ววานนี่ สาธุปูดีใจเนาะ
วันที่9ปูบอกมาใหม่สั่นค่ะ
เจ้ามาใหม่
โอ้ยวันที่เก้ามาใหม่นี่เป็นตา เป็นปริศนาบ่นอพี่น้อง
ปูมาบอกมือบวงสรวงไง
ให้เข้าไปซื้อก่อนนะก็มาสามซื้อลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่เลย
เพื่อจะมาสามตัวท้ายก็ได้เนาะค่ะ
แม่นค่ะ
เขียนไว้เด้อพี่น้องเด้อ
วันที่แล้วอะดงนะเพื่อนเนาะเจ็บเดียวนึงหาเก้า เก้าหาออก96เนาะ
ครับ
พอดีมาได้เลขรถทอมแม่ไอ้แม่เอาสั้นกะ กะว่าจะเป็นเก้าหาจะเรียกวันที่แล้วก็ได้
เหล็กรถคือยังค่าคนเนาะสามตัวเนาะ
ค่ะจังว่า ขอพรปูนี่แหละว่าโอ้ยให้ลูกหลานได้มีเงินมาบวงสรวงเฮ็ด
619 ดึงหกประตูโอ้ยรับ
ซอยเด้อ ลูกหลานหมานเด้อก็เลยบอกเพิ่นมาเพิ่นก็เลยให้
เต็ม
ปูก็เลยให้
เพิ่นก็เลยให้ออกดูให้ รถคันนี้นะ ออกดูออกดูอยู่ค่ะเพิ่นได้ว่าสิให้
แม่น
มักมันสิออกแต่เลขรถนี่แหละค่ะส่วนมาก
ต้องเป็นท่านเป็นนี่อะไรออก ไปใส่นี่อุปสรรครถคันนี้จะออกแน่เลย
แต่ก่อนๆผลมัน19หรือเก้า
ค่ะ อัน19มี91มี19มี91ที่ออกกลับไปกลับมาคือว่าได้
1661ไปอยู่หันเนาะค่ะ
ค่ะ 6 6 1 6ได้อยู่กลับไปกลับมาของเพิ่นนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
รถพารวย
อันบ่ทิม ไปซื้อไว้
725นะคะ725กับ03
มาโดนไปค่ะมากันโดน
ประมาณจะ20นาทีก่อนหน้านะครับ
มารอ
20นาทีก่อนหน้านะครับ คิดว่าสิพอบ่เนาะพอบ่เนาะ อ๋อพอเป็นยังบุญแล้วพี่น้องครับ
ลองดูนะคะเนาะ
ครับต้องเบิ่งเด้อว่าอย่างน้องแพนเรานะครับ
เพื่อมา มาน้ำกัน
อาศัยดวงเล่านะครับอาศัยเฮงเล่าพี่น้อง
72503
คันว่าจะเฮ็ดบุญเฮ็ดอหย่างเพิ่นก็ให้โชคดีอยู่ค่ะเพิ่นก็ให้โชคดีขอเพิ่น เพิ่นก็อยากให้มาบ่ได้มาโดนเนาะกับคุณปีแต่ก็มาเรื่อยๆอยู่แต่ว่าก็บ่ได้บวงสรวงให้เพิ่นจักเที่ย
ครับ
ก็เลยว่า
ครบรอบเนาะ
ปีนะครับครบรอบหมานพอดี
เขียนหนังสือ บ่งามเลย
เอาจำนั่นล่ะ
เอาเบิ่งออกอยู่
ชัดเจนอยู่ดอก
725 กับ 03 ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนแล้วเฮากะทาวันที่ 9 อีกค่ะ รออีกมื้อวันบวงสรวงวันที่ 9
วันที่ 9ซึ่งหลวงพี่ตวงเราก็บอกว่าวันที่ 9 มา
แล้วบ่จ้าเขียนเอาแล้วบ่จ้า
ครับเอาแล้วครับผมเอาให้มันหมานน้ำเด้อ
สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสารอีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม